สวัสดีนะคะทุกๆคนเราเรามาให้ วันนี้เรามา ต่อกันที่ดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์คืนนี้นะคะ คืนนี้ออกพรุ่งนี้เช้านะคะเป็นวันที่ยี่สิบห้านะคะ นะคะสิบบนของเรายังแม่นอยู่นะคะ สิบบนยังแม่นนะคะไป ร้อยไปสิบนะคะไม่ลงหน่วยเมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนไม่แตกนะคะสิบบนได้เจาะหลุดนะคะเพราะว่า ไม่ลงหน่วยนะคะ วันนี้เรามาตามกันต่อนะคะเราให้สามชุด หกชุดสามตัวนะคะ หกชุดสามตัว สามเจ็ดเก้านะคะ สามสองเก้า สามเจ็ดศูนย์ เลขที่น่าจะมาคืนนี้นะคะ สองตัวก็จับกันเอานะคะ เดี๋ยวจับให้นะคะ นะถ้าใครอยากจับเองก็ตามสบายนะคะ สิบบนก็อยู่ประมาณนี้นะคะ เจ็ดสามสอง เก้า เจ็ดสามสองเก้า เจ็ดสามสองเก้า เจ็ดสามสองเก้าศูนย์นะคะ เจ็ดสามสองเก้าศูนย์นะคะสิบบนนะคะ ก็จะให้แปดชุดเด่นๆนะคะ แปดชุดก็จับเด่นได้ที่ สามเจ็ดนะคะ สามเจ็ดสองเจ็ดนะ สามเก้าสองเก้านะ เจ็ดศูนย์ สามศูนย์ เจ็ดศูนย์สาม หนึ่งนะคะสามสองมาน้อยแล้วเอา สามหนึ่งแทนนะคะก็เจ็ดเก้านะคะ นี่เลยนะคะเด่นของเขานะคะ นี่เด่นที่น่าจะมานะคะจับได้แปดชุดนะคะ นะ สายรูดนะคะเมื่อคืนลืมสายรูดนะคะ ฟันไปเลยสาม สามรองที่สองค่ะ นะคะ ถ้ามาด้วยกันก็ จัดไปที่เจ็ดนะคะ หรือไม่ก็เก้านะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้สาม เจ็ดเก้า นะคะ สามสองเก้านะคะตัวนี้ เด่นๆของเขานะคะ ก็สามสองเจ็ดนะคะ สามสองเจ็ดถ้าสามสองมาด้วยกันนะคะ แตกค่ะถ้าสามสองมาด้วยกันแตกเลยนะคะ ตัวนี้สิบบนนะคะ สิบบน ตัวนี้ตัวรูดนะคะสองคู่นี้นะคะ นะเราฟันให้สามนะคะ เราฟันสามค่ะ นะ เราฟันสามให้นะคะ น้องแมวเล่นขาโต๊ะนะคะ นะชอบมาเล่นกับแม่ ตามนี้เลยนะคะเลขที่น่าจะมานะคะฟันสามรองสองนะคะ ถ้าสามสองมาด้วยกันก็จัดเจ็ด นะคะหรือไม่ก็เก้าสามตัวก็จะเป็นสามสองเจ็ดหรือไม่ก็สามสองเก้านะคะ ก็เด่นๆอยู่ตามนี้ถ้าศูนย์มานะคะ ถ้ามาตัวเดียวถ้าสามมาก็สามเจ็ดศูนย์นะคะ นะ สามเจ็ดศูนย์อีกตัวหนึ่งคือสามเก้าศูนย์นะคะ ถ้าศูนย์มานะคะ ถ้าศูนย์มาสามกับสองแยกกันมา ก็ประมาณนี้นะคะอย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะคะ ตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางนะคะ แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะ เราก็มาลุ้นด้วยกันนะคะ เรามาลุ้นพร้อมๆกันพรุ่งนี้เช้านะคะ ทั้งธรรมดาแล้วก็ VIP นะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนบุญมาวาสนาเกิดทุกๆท่านนะคะ นะบ๊ายบาย นะคะฝากติดตามนะคะชม เอ่อเพลง ของเราด้วยนะคะติชมกันมานะคะ นะ ชอบอะไรก็ ทำนะคะตัวนี้ สไตล์ของเรานะคะ วันนี้ไปหาแมวอากาศหนาวนะคะวันนี้ ลมแรงมากนะคะ แมวยังไม่กลับบ้านตัวหนึ่งติ๊งต้องยังไม่กลับบ้าน ไปอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยหาไม่เจอนะคะ ไม่ยอมกลับบ้านหนาวก็หนาว หนาวแล้วค่ะวันนี้ลมแรงด้วยไม่ได้หนาวอย่างเดียวเมื่อคืนยังลมไม่แรงวันนี้ลมแรงมากเลย อืม ก็จะไปนอนที่ไหน แต่แถวนี้ก็มีที่นอนเยอะอยู่นะคะไม่ไม่ค่อยห่วงเยอะ นี่ขนาดไม่ห่วงเยอะนะคะ ทาสเขาจะรู้นะคะ มันเป็นบ้านที่คนไม่อยู่เยอะ อาจจะไปแอบนอนอยู่ที่ บ้านที่คนเขาไม่อยู่กัน เราก็อดเป็นห่วงเขาไม่ได้ โอ้ย เมื่อวานน้ำมานอนแล้ว ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามนะคะ ใครที่ฟังหรือไม่ใครที่ ดู จนจบก็ขอบคุณนะคะ เราก็จะนั่งเมาท์มอยคนเดียวนะคะ เอ๊ะ เมื่อไหร่จะมาลูกเรา นะ ขอให้แม่เฮงๆหน่อยนะลูกนะ วันนี้เฮงๆหน่อยนะ สามรัฐก็ลงให้แล้วนะคะเพื่อนๆนะคะชมได้นะคะสามรัฐ นะ เดี๋ยวถ้าใครดูจบนะแล้วเราตัวนี้ให้ดูนะคะว่าใครที่ เข้าอะไรนะเข้า ดูวิดีโอไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวกดให้ดูนะคะ เครื่องหนึ่งเป็นไหน ดูวิดีโอนะคะ ก็ตรงชุมชนนะคะใครที่ดูไม่เป็นนะคะ เข้าไปตรงชุมชนนะคะ กดตรงชื่อช่องเราอะค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้กดเข้าไปตรงช่อง ช่องของเรานี่ค่ะช่องของเรา โอ้ยโทษทีค่ะ โทรศัพท์นี้เล่นไม่เป็น กดไปที่ช่องของเราเข้าไปปุ๊บนะคะ มันจะมีข้างบนเห็นไหมคะแถบข้างบน ไม่ค่อยชัดใช่ไหมชัดไหมคะ แถบข้างบนนะคะวิดีโอนะคะ อันแรกจะเป็นหน้าแรกข้างบนนี้วิดีโอนะคะ กดเข้ามามันจะมีนะคะ มันจะมี วิดีโอล่าสุดนะคะ ล่าสุดอยู่ข้างบนเลยนะคะ ล่าสุดอยู่ข้างบนนะคะ ตัวนี้ เนี่ยแล้วก็เป็นชุมชนก็มีตัวนี้ นะคะ กดมาตรงวิดีโอนะคะจะเห็นล่าสุดนะคะอัปเดตล่าสุดนะคะ นะคะ ถ้าใครยังเข้าวิดีโอไม่เป็นนะคะ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ วิดีโอล่าสุด กดตรงวิดีโอ มันจะเป็นวิดีโอล่าสุดนะคะตรงนี้ หรือจะเป็นสามรัฐค่ะตัวนี้ แต่ล่าสุดมันก็จะเข้าไปตรงหน้าแรกก็ได้นะคะ นะ กดเข้าไปตรงหน้าแรกก็ได้นะคะ กดเข้าไปหน้าแรกมันมันก็แล้วแต่โทรศัพท์นะคะจะเป็นเหมือนกัน เนี่ยก็จะเป็นวิดีโอล่าสุดอยู่ข้างบนนะคะ ถ้าใครไม่ดีดไม่เด้งขึ้นมาก็เข้าไปตรงวิดีโอ นะคะ จิ้มจนไปช่องของเรานะกลมๆเนี่ยจิ้มเข้าไปนะคะ นะก็เลื่อนมาแถบข้างบน แถบข้างบนเนี่ยจะมีแถบตัวเนี้ย หน้าแรก ไม่ค่อยชัดนะเนี่ย หน้าแรกวิดีโอ playlist ชุมชนช่องเกี่ยวกับข้างบนกดไปดูได้เลยนะคะเกี่ยวกับก็ไปดูได้เกี่ยวกับข้างล่างสุดเนี่ย จะเป็นแต่ละช่องว่าเขาทำมาเพื่ออะไรนะคะ กดไปชมได้นะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะถ้าใครชมนะ อืม ก็ประมาณนี้นะคะ ไปแล้วค่ะนะ เมาส์มอยยาวเลยไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอให้เฮงๆนะคะเต็มเต็มแตกกันนะคะวันนี้ ขอให้ได้ทุกๆคนค่ะทั้งธรรมดาแล้วก็ VIP ค่ะบ๊ายบาย